สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เย็นวันอาทิตย์นะคะ จะพาทุกคนมาเก็บพริกแดงออกนะคะ นี่ค่ะก็เก็บมาได้ จะหมดสวนแล้วค่ะเหลืออีกนิดนึง ก็เลยเดี๋ยวว่าจะทำคลิปนะคะนี่ค่ะเก็บมาได้ถัง ถังห้าลิตรหรือสิบลิตรประมาณนี้นี่แหละค่ะ ก็คือถังใหญ่ นี่นะคะทุกคน หมาน้อยของเราค่ะ มาค่ะมาเก็บพริกด้วยกัน ไม่กินนะลูก มาค่ะทุกคนมาเก็บพริกด้วยกัน เก็บอันที่แดงๆออกนะคะที่แก่ๆแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเก็บลูกประมาณนี้ออกนะคะเพราะว่าหนาวใกล้จะมาแล้วนะคะ หนาวใกล้จะมาเราก็จะเก็บเพื่อที่ ลูกอ่อนๆที่ยังไม่แก่เขาจะได้แก่นะคะ นี่ค่ะลูกประมาณนี้นะคะ นี่ นี่นะคะลูกก็จะประมาณนี้บุ๋มก็จะเก็บออกหมดแล้วนะคะ ไปค่ะไปเก็บอีกต้นนึง นี่ค่ะ เมื่อตะกี้ลมพัดกล้องร่วง โทษทีนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนก็มีหลากหลายสีสันนะคะ ก็จะเก็บไปตากแดดด้วยนะคะ เก็บไปตากแดดทำพริกแห้งไว้ทำพริกป่น แล้วก็เก็บไปใส่ช่องแข็งไว้ด้วยนะคะ เก็บไปใส่ช่องแข็งนี้ผมก็จะแบ่งเป็นถุงละสามร้อยกรัมประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาไปงานวันเกิดหรือไปอะไรกับเพื่อนคนไทยที่เขาไม่มีสวนผมก็จะหิ้วไปฝากเขานะคะ อุ้ยร่วงไปแล้วก็มี มาค่ะ ไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้จะเป็นต้นพันธุ์สีขาวๆนะคะ ที่ผมจะเอาพันธุ์ไว้ เพราะว่าต้นเขาสวยมาก แล้วลูกก็สวยด้วยค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะทุกคน นี่นะคะ ทีนี้เหลือต้นสุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะ ได้เต็มถังเลย